สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลาสนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการลง arena นะหลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำทีมเวทไปใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาในรอบของทีมสมดุลละกัน แล้วก็มีหนึ่งตัวละครนะครับที่อยู่ด้านหลังแล้วก็โดนไอ้สงครามประจันหน้าบังเนี่ยมันได้กลับเข้ามาใน meta แล้วนะมันสามารถที่จะเล่นได้ในทีมแล้วเดี๋ยวผมจะจัดทีมให้ดูเลยนะครับก็ไม่ต้องทายกันว่าเป็นใครเนาะก็คือ อ่าแม่สาวมังกรโอ Seven Knights ของเรานะครับก็คือมีเรียนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าทีมมีเรียจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ทีมมีเรียเนี่ยผมจะจัดไว้ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ของกันก่อนเลยเนาะก็อย่างแรกนะครับคือตัวโลซี่นะครับโลซี่ผมใส่สองออนสองเลือดนะครับแล้วก็แหวนเด้งเลือดกับตัวกระจัด buff แล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยจะฟื้นฟูตัว เอช พี นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเหมือนเดิมเลยนะโลซี่ผมไม่เคยเปลี่ยนของเลยนะแล้วก็มาดูที่มีเรียนะครับมีเรียผมใส่เป็นตัวหนึ่งคินะครับหนึ่งเร็วนะครับแล้วก็เป็นสองโต้นั่นเองแล้วก็ตัวแหวนจะเป็นเจ็ดอ่าบล็อกเจ็ด turn นะครับแล้วก็เป็นตีติดเผาไหม้กับตัวเด้งเลือดนะครับไอ ตัวอาวุธที่ใส่เนี่ยถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มสถานะแล้วก็เพิ่ม เอส บี เอ ให้กับมีเรียเลยเนาะส่วนตัวต่อมาก็คือตัวซุนหงอคงนะครับซุนหงอคงผมใส่เป็นตัวสองอ่อนแล้วก็สองเลือดนะครับส่วนแหวนเนี่ยจะเป็นแหวนที่เป็นเด้งเลือดนะครับไม่สนพลังป้องกันห้าร้อยแล้วก็ตัวบล็อกเจ็ด turn นั่นเองนะ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือจูดาสนะครับจูดาสผมใส่เป็นตัวสองคินะครับสองเลือดนะครับแหวนเป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็ลดอ่า damage สี่ห้าเป้ากับตัวกระจัด buff อีกสาม turn นั่นเองนะก็เป็นแหวนที่ค่อนข้างจำเป็นอยู่นะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกตัวแล้วนะครับสำหรับ meta นี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในเกมทีหลังแล้วกันนะ ส่วนตัวต่อมาก็คือตัวยอนฮีนะครับยอนฮีผมใส่เป็นตัวสองเร็วนะครับสองเลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคุ้มข้างแล้วก็กระจัด buff ทุกๆสาม turn กับตัวที่เป็นลด damage สี่ห้าเป้านะครับก็จะแหวนประมาณนี้แล้วก็ของสวมใส่ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ผู้เล่นกันก่อนเนาะ skill ผู้เล่นจะปรับไว้ตามนี้นะครับจะเป็น damage เวทนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย
ฉันจะต้องพบวิธี
พอเข้ามาในเกมอ้าวโอ้โหเจอ ที แอล เลยนะครับเกมแรกจะแพ้ไหมเนี่ยคือลูกไฟนี่มานำมากนะ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ปรับมาแล้วนะครับเป็นทีมเดลโลนแล้วก็อ๋อเป็นทีมสายกายภาพเนาะแต่ไม่มีโคนะครับเอาโคออกไปแทนนะ แล้วก็เอาเฟนริวเข้ามาเอาลิงเข้ามาแล้วก็เป็นยอนฮีนะ ก็ damage กายภาพเขาจะโดนลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไม่มีโคนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่โคเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะได้เป็นไอ้ buff damage กายภาพนะครับอุ้ยแต่ยอนฮียิงสวยนะยิงตัวโรซี่ของผมเข้าเลือดหนึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่ายิงดอกละ เจ็ดหมื่น เลยนะเมื่อกี้ยังไงก็โดนเข้าเลือดหนึ่งแน่นอนนะ หมาเล่นหมาสายโต้ไฟด้วยนะครับ ทีมนี้นะ ส่วนมีเรียผมเนี่ยมีเรียผมก็เล่นสายโต้ไฟนะไม่ต่างกันนะครับแต่มีเรียผมมันจะยิงสองเป้าไงทำให้มันได้เปรียบหมานะเวลาหมามันโต้มันโต้แค่เป้าเดียวนะครับ โรซี่เปิดสาม skill เลยอ่ะคืออะไรเกมนี้แพ้ปะเนี่ย แพ้ตั้งแต่เกมแรกนะครับ คือโรซี่เนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยควรจะเปิด skill เท่าไหร่เนาะ หมาเปิด skill Awake มาแล้วก็เก็บโรซี่ไปได้นะครับยอนฮีเปิด skill บนขึ้นมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อยากให้เปิด skill ล่างมากกว่านะเพราะว่า ไอ้ฟิก สองหมื่นห้าพัน มันเบาอ่ะอยากได้ skill ล่างนะมันแรงกว่านะครับ ยอนฮีอีกทีมเปิด skill Awake ใช่ไหม skill นี้คือเล่นล่างไอ้ cross team แล้วผมไม่รู้ว่าโอเคเป็น skill Awake แหละสี่เป้านะครับเก็บไปได้หนึ่งตัวเป็นมีเรียชีวิตแรกหลังจากนั้น ยอนฮีผมก็เปิด skill Awake คืนครับ ขอโดนยอนฮีได้ไหมไม่โดนครับเกมนี้น่าจะแพ้ละเจอโคเอ้ยไม่ใช่เจอตัวทูตสะท้อนมาด้วยเนื่องจากยอนฮีผมไม่ได้ใส่ gem กันสะท้อนนะครับ ลิงทุบมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ปิดเกมไปได้สำหรับเกมแรกเนาะ เราก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เออเดี๋ยวผมลืมพูดเรื่องทีมเลยนะครับไอ้เรื่องแหวนไอ้สามสี่อะไรสามสี่เอ้ยไม่ใช่สามสี่สี่ห้าสี่ห้าเป้าเนาะก็ ไอ้แหวนสี่ห้าเป้าของจูดาสเนี่ยที่จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เหตุผลนะครับเกิดมาจากโลซี่มันลดห้าเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนซุนหงอคงนะครับมันจะลดตัว damage แถวหน้า สี่เป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออ่าไม่ใช่แถวหน้าสิแถวเดียวกับมันนะครับก็คือสมสมมุติซุนหงอคงไปยืนด้านหลังตัวด้านหลังเนี่ยตัวที่ยืนด้านหลังด้วยก็จะได้รับ buff ลด damage สี่เป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยดังนั้นถ้าเกิดซุนหงอคงผมเนี่ยยืนอ่ายืนอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ตัวใช่ไหมก็จะเป็นตัวโรซี่ตัวมีเรียตัวซุนหงอคงเองแล้วก็ตัวจูดาสสี่ตัวนี้ก็จะได้รับ buff แบบกันสี่เป้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยทำให้ตอนนี้เนี่ย buff ด้านหน้าของผมเนี่ยมันเกินแล้วนะคือมีทั้งห้าเป้าที่โรซี่มันกันให้ทั้งทีมแล้วก็ตัวที่เป็นสี่เป้าที่ซุนหงอคงมันกันให้หน้าทีมเนี่ยดังนั้นจูดาสผมเนี่ยสามารถถอดไอ้แหวนที่เป็นตัวช่องของการกันสี่ห้าเป้าได้นะครับแต่ยอนฮียังต้องใส่อยู่นะเพราะว่ายอนฮีมันยืนด้านหลังแล้ว buff ลิงมันไปไม่ถึงนะครับทำให้ยอนฮีเนี่ยต้องกันสี่เป้าไว้ด้วยเผื่อ skill สี่เป้าแล้วมันฟุกไปโดนแต่ห้าเป้าเนี่ยได้รับการกันจากตัวโลซี่ไปอยู่แล้วนะทำให้ไม่เป็นอะไรมากนะสำหรับการกันห้าเป้าเนาะ ส่วนเหตุผลที่มีเรียกลับมานะครับมีเรียเนี่ยที่ผมเลือกมาเลยเนี่ยเพราะว่ามีเรียมีการ อ่า ลด damage ให้กับธาตุสมดุลสิบสอง turn นั่นเองคือ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ธาตุสมดุลมันถึกขึ้นนะครับก็อาจจะไม่โดนตัวโรซี่หรือว่าตัวยอนฮีเนี่ยอาจจะอยู่ในนอกเงื่อนไขเพราะว่าไม่ใช่ธาตุสมดุลใช่ไหมแต่ตัวที่อยู่ในเงื่อนไขก็จะมีลิงมีจูดาสนะครับซึ่งจูดาสเนี่ยจำเป็นต้องให้มันแบบยืนนานๆเผื่อมันยืนไปถึง turn ที่หกอย่างเงี้ยจะทำให้มันมีอมตะหก turn นั่นเองแล้วก็ตัวลิงเนี่ยถ้าเกิดยืนอยู่นานเท่าไหร่มันก็จะลด damage สี่เป้าให้กับทีมนานเท่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีเรียเนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับมันโต้สองเป้าคือเมื่อกี้เนี่ยเกมที่เป็นเกมแรกที่เจอกับ ที แอล ใช่ไหมกิว ที แอล เนี่ยคือใช้หมาโต้หมาโต้เนี่ยมันโต้แค่เป้าเดียวแต่มีเรียผมเนี่ยมันโต้สองเป้านะถ้ามันได้โต้นะครับคือมันก็จะดีกว่ากันนิดหนึ่งเนาะตรงจำนวนเป้าแล้วก็แหวนที่ใส่อย่างเช่นถ้าเกิดกลับไปดูที่เกมแรกเนี่ยหมาเขาก็ใส่ไอ้เผาไหม้มีเรียผมก็ใส่แหวนเผาไหม้เหมือนกันดังนั้นความได้เปรียบการโต้ของมีเรียผมก็เป็นสองเป้ามันก็จะมีมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมคร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนไอ้เรื่องไอ้ buff ที่เป็นผล buff ไม่ทำงานอะไรเนี่ยผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเงื่อนไขอะไรต่างๆ ก็กลับไปย้อนดูนะครับ ถ้าเกิดมาเล่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยคงจะหมดไป สามสี่ เกมเลยนะ อันนี้ขนาดแค่แบบพูดเรื่องทีมเฉยๆเนี่ย อย่างเช่นเกมนี้ก็จบไม่ถึงนาทีอ่ะ คือจบ ห้าสิบสอง วิอ่ะ คือมันเร็วมากครับ คือแต่ละเกมที่ผมพูดไปเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นคลิป arena ใช่ไหม ผมจะอ่าแบบอธิบายเรื่องทีมเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ไอ้ประมาณไม่เกิน สอง เกม แต่อันนี้คือแบบเกมมันไหลเร็วมากนะครับ คือ สอง นาทีก็จบแล้ว นาทีเดียวก็จบแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มภาคกันเลยเนาะ ทีมนี้เป็นทีมที่เป็นทีมทีมสายกายภาพเนาะ สายไม่ใช่สายกายภาพสิ ทีมสายที่เป็นสายไอ้ธาตุไฟนะครับ จัดมาเป็น comp ธาตุไฟเนาะ ก็จะมีอยู่สาม comp แล้วนะ ตอนนี้ก็จะมี comp สมดุล comp ไฟ แล้วก็ comp เวทนะครับ ก็สามทีมให้เลือกใช้งานนะ จูดาสผมเปิด skill บนไปครับ คือลิงเนี่ย skill ล่างมันแรงมากนะ คือผมเพิ่งรู้มันโคตรแรงเลยนะครับ คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ รอมันเปิดแป๊บหนึ่ง รู้เลยแบบว่าแรงจริงนะ ส่วนลูดี้ยกโล่ใน turn ที่สองก็ไร้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดลูดี้ไม่เอามาแบบเป็นตัวยืน late game นี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าพอมันไม่มียกโล่ปุ๊บโลอ่าตัวลูดี้ที่ไม่มีโล่เนี่ยก็เหมือนกับผู้กล้าโล่ที่ไม่มีโล่นะครับ ก็ไร้ประโยชน์จริงๆ <laughs> เอาตามตรงนะคือมันไม่มีประโยชน์แล้วนะสำหรับลูดี้นะสำหรับถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยผมแนะนำให้ถอดทิ้งไปเลยนะครับ คือเอาตัวอื่นมาใส่จะดีกว่าครับ แล้วก็ยอนฮีเราเปิด skill บนเนี่ยไม่ค่อยชอบเลย อยากให้เปิด skill ล่างเพราะว่า fix สองหมื่นห้าพันมันเบา คือเข้าแสนเดียวเนี่ยมันมันเบาไปนิดหนึ่งนะ เมื่อเทียบกับ skill wake นะ เดี๋ยวรอดู skill wake ของยอนฮีนะครับ คือเจอดอกเดียวนี้อ่าเข้าเข้าเข้าไปเท่าไหร่ประมาณ สี่ห้าแสนแน่นอนอะอย่างต่ำโค้เจอเผาไหม้ตายไปนะ อันนี้ก็เป็นยกความดีงามให้กับมีเรียที่โต้ไปเนาะ ยอนฮีบึ้มไปเจ็ดแสนอ้าวเดาถูกช่วย เฮ้ย แม่นว่ะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแบบว่าเดาเลขนะครับ เดาไปเจ็ดแสนมันออกเจ็ดแสน รอบหน้ารอบหน้ายอนฮี awake อ่ะ อ่า เท่าไหร่ดีสี่แสน <laughs> คือยอนฮีผมจะ awake ประมาณสามถึงแปดแสนประมาณนั้น เออ ประมาณนั้น ส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้นถึงล้านนะ เพราะว่ามันได้ตัวโรซี่มาด้วยนะครับ โรซี่มัน buff damage เวทด้วยนะ อันนี้ผมก็ลืมพูดไปเนาะ คือโรซี่เนี่ย เหตุผลที่ผมยังใส่โรซี่อยู่เนี่ย มันกันห้าเป้าไม่พอนะ มันมีการ buff damage เวท ซึ่งถ้าเกิดมาดูทีมผมดีๆแล้วเนี่ย ทุกตัวเป็นเวทยกเว้นจูดาส คือสี่ตัวที่เหลือเนี่ยเป็นตัวที่ใส่ของไอเทมเวทหมดเลย การดูที่ว่าตัวไหนเป็นสายเวทหรือว่าสายกายภาพเนี่ย เราจะดูที่อาวุธสวมใส่นะครับ ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย จูดาสเป็นคนที่ใส่ไอหอกมังกรหรือว่าดาบมังกรอย่างเดียว ที่เหลือจะเป็นใส่ลูกแก้วหมดเลยนะครับ ดังนั้นการเอาโรซี่มายืนเนี่ยก็จะได้ buff อ่ารับ buff damage เวทเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัว ไอยอนฮีก็จะแรงอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เดาไปเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มันขึ้น ห้าแสน <laughs> คือก่อนหน้านี้ผมก็เดาเลขไปเนาะ เมื่อกี้เดาไปเท่าไหร่ก็จะลืมแล้วนะครับ มัวแต่อธิบายเนาะ แต่ก็ คืออธิบายแป๊บๆเกมมันจบแล้วนะ คือดูถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย นาทีมันเพิ่งหมดไปยังไม่ถึงนาทีเนี่ย งูเอ้ยรีเจนลีฟอีกทีมเลือดเหลือหนึ่งละ ส่วนรีเจนลีฟเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคนถอดออกไปเยอะแล้ว เนื่องจากถ้าเกิดเจอทีมที่มันมีการกระจัด buff อีกทีมเนี่ยรีเจนลีฟมันจะระเบิดไม่ได้นะครับ คือมันต้องรอจนถึง turn ที่หกแล้วตัว passive การระเบิดห้าเป้ามันเนี่ยถึงจะทำงาน ซึ่งถ้าเกิดรีเจนลีฟมันไม่มีระเบิดเนี่ยมันก็มันมันดูเหมือนขาดอะไรไปทำให้ตอนนี้คนก็ถอดออกแล้วเนาะ
กล้าปลุกฉันเหรอ
คือสามารถพูดได้ว่าการมาของตัวยอนฮีเนี่ยเป็นตัวฆ่าลูดี้นะครับ ถ้าเกิดลูดี้ได้อัปเกรดตอนไหนคนที่จะมาฆ่าลูดี้คือยอนฮีนะครับจำไว้ คือเซิร์ฟ global อ่าเซิร์ฟ global เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนที่ลูดี้ยังอยู่ในยุค Awake เฉยๆยังไม่มี Mid Awake ขึ้นมาเนี่ย ตัวที่มาฆ่าลูดี้เนี่ยก็คือยอนฮี แล้วยอนฮีก็เป็นตัวที่ครอง meta ได้นานมาก เนื่องจากตัวมันเนี่ยมีความโกงสูงมากนะครับ คือเป็นหนึ่งตัวที่มันมีระเบิดอะใช่ไหมพอมันมีระเบิดปุ๊บ มันก็อยู่จนยุคเดลโลน ไม่ว่าจะเป็นตัวเดลโลน Mid Awake หรือว่ายุคตัวทูต Mid Awake เนี่ยยอนฮีก็ยังแบบเป็นตัว Awake ที่สามารถยืนได้อยู่ในเกมนะครับ ซึ่ง ในอดีตการเนี่ยยอนฮีก็เก่งมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นตัวที่ออกมาเพื่อฆ่าลูดี้เลยนะ ดังนั้น ถ้าเกิดลูดี้ได้รับการรีเมคเมื่อไหร่ยอนฮีจะเอาไอ้แบบรีเมคตามมาแล้วมาฆ่าลูดี้อีกรอบไหมผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะก็เป็นเหมือนกับ คู่กัดกันนะ แต่ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เป็นคู่กัดอะไรมาก แต่ถ้าเกิดขึ้นมาในเซิร์ฟ global เนี่ยลูดี้เก่งเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวยอนฮีก็ลงมาฆ่าเองนะ คือน่าสงสารมากๆนะครับสำหรับลูดี้นะ เป็นตัวที่โดนถีบตก meta ไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูดี้เองหรือรีเจนลีฟเองไอ้พวกฉลอง ห้า ปีเนี่ยเจอ patch นี้นะครับ อัปเดตเข้ามาโดนถีบทิ้งหมดนะครับ <laughs> คือเอามายืนก็ยากแล้วเนื่องจากรีเจนลีฟมันก็ไม่มีระเบิดเนาะ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ส่วนเกมนี้เออใช่อีกเรื่องหนึ่งคือแต้ม arena ตอนนี้มันไหลเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะรีแข่งเนี่ยผมแนะนำว่าอาทิตย์นี้หยุดแค่ สี่พันเก้าร้อย ก็ได้นะ คือถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผม หกพัน มั้งแป๊บๆนะครับ คือเมื่อวานผมอันดับ สามร้อยอ่ะวันนี้ตกมา ห้าร้อย เกือบ หกร้อย นะครับ คือแต้มนี่ไหลกันอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจาก arena รอบหนึ่งเนี่ยมันจบไม่ถึงนาทีนะ เกมนี้เป็นเกมเล่นเดลโลนนะครับ อีกทีมเล่นเดลนะ แล้วก็เป็นเดลไม่ใช่เดลสายกายภาพด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ทีม comp กายภาพนะ คือเอาเดลมายืนใส่เฉยๆเพื่อลดเกราะนะครับ ซึ่งมันทับกับยอนฮีนะ ยอนฮีเนี่ยมันจะลดแถวหน้า แต่เดลมันจะลดแถวหลังนะครับ ดังนั้นทีมนี้เนี่ยคิดมาค่อนข้างดีเลยว่าเอาเดลมายืนหน้าหนึ่งอ่า อันนี้เป็น trick นะครับ เป็น trick คือยอนฮีเนี่ยมันจะลดเกราะ สองพัน ให้กับแถวหน้า ดังนั้นอีกทีมฉลาดนะครับ คือเอายอนเอาแค่เดลโลนตัวเดียวเลย เอาให้มันมาโดนลดเกราะแค่ตัวเดียว แต่ที่เหลือสี่ตัวด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้รับ buff ของยอนฮี ซึ่งต่างกับเดลโลน เดลโลนเนี่ยลดเกราะ สองพัน ให้กับทั้งทีมนะครับ คือไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เดลโลนลด สองพัน หมด แต่ยอนฮีเนี่ยมันลดแค่แถวหน้าเท่านั้น ดังนั้นทีมนี้สามารถไปปรับใช้ได้เป็นทีมหน้าสี่หลังหนึ่งที่เอาไว้แก้ยอนฮีแบบลดเกราะทั้งทีมนั่นเองเนาะ แต่เดลโลนอีกทีมไม่โต้อะมันโต้น้อยไปไหมเนี่ยคือมันเมื่อกี้มันตีปกตินะคือเดลโลนที่เปิด Awake มาเนี่ยถือว่าเก่งแล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่โต้มันไม่ใช้ skill เนื่องจากมันติดใบไปใช่ไหมก็มันก็จะอ่อนอ่อนแอมากนะครับเพราะว่าการโต้ของเดลโลนเนี่ยเมื่อ Awake แล้วจะเป็นโต้สามเป้าหมายนะครับมันจะตีสามเป้าซึ่งถ้าเราอัด damage มันดีๆเนี่ยผมเคยเจอเกมหนึ่งนะครับเดลโลนโต้ดอกละ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่นสาม เป้าอ่ะมันไม่ใช่ สองหมื่นสาม เป้าสิประมาณ สี่หมื่นสาม เป้าอ่ะคือ แปดหมื่นสาม ตัวเหมือนโดน skill ไป skill หนึ่งนะครับเดลโลนโต้ดอกเดียวเนี่ยถ้าเกิดของมันแน่นๆจริงๆแบบแบบเน้นแบบแน่นชุดจริงๆที่เอาแบบโค้มายืนด้วยอย่างเงี้ยมันแรงมากๆนะครับสำหรับเดลโลนเนาะ ส่วนเกมนี้จูดาสเปิดไอตัวหวาดกลัวไปนะติดที่รีเจนรีฟหนึ่งตัวนะครับ เป็นริวขวนมาก็มีกันสีเป้าอยู่แต่โอ้โห ขนาดยอนใส่แหวนกันสีเป้ามาเนี่ยโดนไปหมดหลอดเลยนะ หลังจากนั้นมีเรียเราเพิ่งเปิด skill ยิงไปครับฉีดไปพวบอุ้ย damage กลับมา สองแสน เหมือนเดิมแล้วก็มีการยิงซ้ำนะครับเพราะรีเจนรีฟอีกทีมตายนะ ถือว่ามีเรียกลับมาเนี่ยเนี่ยดูดูมีเรียนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับสามารถเล่นได้เลยคือมันไม่ใช่ว่านางไม่ต้องไปเฝ้าอะไรนะไอหอคอยสิบชั้นอ่ะเออนางไม่ต้องไปเฝ้าตรงนู้นอีกแล้วนะครับก็สามารถมาเล่นใน arena ได้แล้วเนาะสำหรับมีเรียนะ คือไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะซึ่งมีเรียผมเนี่ยของไม่ครบด้วยนะครับ คือผมมี gem ไอเลือดหนึ่งเนี่ยคือเติมไปหรือว่าเปิดหาไงเนี่ยมันก็มาแค่สาม สามเม็ดนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้ไอซื้อแพ็คที่มันเป็นใบเลือกแต่ผมเนี่ยซื้อแพ็คที่มันเป็นใบเรียกเนี่ยไอแบบเรียกมาเนี่ยคือมันไม่ได้สักทีนะมันไปได้ gem เม็ดอื่นเยอะมากๆซึ่ง gem เลือดหนึ่งของผมเนี่ยทั้งทีมมีอยู่สามเม็ดนะครับก็จะใส่ให้เป็นโรซี่ลิงแล้วก็ยอนฮีแต่ถ้าเกิดทีมนี้เนี่ยอยากให้มันแบบเก่งกว่าเดิมนะเอาไปใส่ให้มีเรียอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดใครมี gem เลือดหนึ่ง สี่เม็ดนะครับอันนี้ก็ของผมไม่ถึงจริงๆนะทำให้มีเรียมันอาจจะดูตายง่ายไปหน่อยแต่ถามว่ามันโหดไหมเมื่อกี้ก็เห็นไหม chain attack เมื่อกี้ก็สามารถทำได้ดีมากๆเนาะคือ damage มีเรียเนี่ยมันไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนไอตัว Awake ยอนแล้วกันต้องพูดอย่างนี้นะครับคือ damage ของมีเรียเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบพอดีเลือดเออต้องพูดอย่างนี้เนาะเนี่ยถ้าเกิดดูฉีดนะรอบนี้จะเข้าประมาณ สามแสน เท่านั้นแหละไม่กันก็แสนหนึ่งอ่ะ แปดหมื่น เบานะเนี่ยแต่ก็มีติดไฟเผาอ๋อมีตัวตายเนี่ยก็ฉีดต่อนะครับ เนี่ยก็เอ้ยทำไมฉีดเบาเมื่อกี้ฉีดเป็นแสนนะเดี๋ยวดูก่อน อ๋ออีกทีมมีโรซี่นะครับโรซี่มันยังลดห้าเป้าอยู่ทำให้มีเรียฉีดเบาเนาะ ก็เกมที่เมื่อกี้โรซี่น่าจะตายไปนะแต่ถามว่ามีเรียเล่นได้ไหมถือว่าเล่นได้เล่นได้นะเนี่ยถ้าเกิดมันพลาดมันตายมามันก็มีชุบขึ้นมานะครับ ส่วนลิงเนี่ยอยากให้เปิด skill ล่าง skill ล่างของลิงแรงมากแรงเท่าๆกับ skill ล่างของไอตัว ยอนฮีเลยนะครับมันมันแรงจริงอ่ะถ้าเกิดเห็นสักครั้งเนี่ย damage เหยียบแสนนะครับ อุ้ยยอนในทีม skill ล่างมาสวย แล้วก็ยอนผมตี speed กลับไป ยอน skill X มาปิดเกมแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ มีเรียก็ยังไม่ตายเห็นไหมมีเรียยังอยู่นะครับแปดแสนเลยเหรอ
ฉันจะมอบ Good Night
เฮ้ยเดี๋ยวสองตัวแปดแสนเลยเหรอตกตัวละสี่แสนน่ะ
ฉันเหรอ
ยอนเนี่ยแรงเวอร์นะครับคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าไอ้ damage แปดแสนเนี่ยมันอาจจะดูแค่เลขไงคือสำหรับคนที่ชอบเลขเนี่ยมันก็โอ้มันดูเวอร์นะครับแต่ถามว่าความจริงเนี่ยเลือดแต่ละตัวมีเท่าไหร่เลือดแต่ละตัวมีประมาณ แปดหมื่น ถึง ห้าหมื่น ประมาณนั้นก็ ถึงยิงไปแปดแสนเนี่ยมันเกินเลือดไป สี่ห้า เท่าเลยนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดคนชอบเลขเนี่ยอาจจะอุ้ยมันดูแรงนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือมันก็เลือดเลือดแต่ละตัวมันก็สุดแค่ เจ็ดหมื่น นะเนาะก็ประมาณนั้นนะครับคืออย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามีเรียเนี่ยมันยิงตามแบบมันยิงเกือบหมดหมดหลอดละกันแต่ถ้าเกิดยอนฮีเนี่ยมันเป็นแบบ damage ที่เวอร์เกินเลือดละกันนะครับก็เหมือนกับช่วงหมาที่เป็นหมาข่วนตอนแรกๆนั่นแหละคล้ายๆกันนะ มีเรียยิงสวยอะโอ้โหทำดีนะมีเรียนะ เนี่ยมีเรียเนี่ยแนะนำว่าควรจะใส่เป็นหนึ่งอ่อนเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งคิหนึ่งเร็วนะเพราะว่าอัตราการใส่อัตราคิเนี่ยมันไอการใส่อาวุธคิเนี่ยมันจะได้การเพิ่มอัตราการติดสถานะส่วนการใส่เร็วเนี่ยมันจะแบบมันจะเพิ่มตัว เอส บี เอ นะครับก็จะทำให้มันมีโอกาสทั้งตีติดสถานะมากขึ้นแล้วก็ตีติด เอส บี เอ มากขึ้นนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดใครมีตัวจิตวิญญาณที่เป็นเพิ่มสถานะเนี่ยใส่ให้มีเรียไปเลยอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้มีเรียเนี่ยมีโอกาสทั้งตีติดตาบอดแล้วก็ถ้าเกิดใครใส่แหวนตีแบบติดเผาไหม้เหมือนผมเนี่ยก็จะได้รับ buff เผาไหม้ไปด้วยนะครับอันนี้แนะนำสำหรับมีเรียนะ คือคลิปนี้มาอวยนางหน่อยนะครับคือนางตก meta ไปนานนะ คือตอนนี้เนี่ยรอพาอีกลับมาคืออย่างที่ผมเคยพูดไปตอนแรกเนี่ยคิดว่าหก turn มันทำงานทำให้ผมคิดว่าลูกรักของผมอย่างพาอีเนี่ยกลับเข้ามาใน meta แน่นอนนะครับพอมันไม่ทำงานปุ๊บนะครับทั้งจูดาสทั้งพาอีนะครับตกงานหมด <laughs> อุ้ยยอนเปิดสวย เกมนี้ทำดี คือผมอะคิดว่าผมอะคิดแล้วว่าเกมนี้แพ้นะครับเพราะว่ายอนน่าจะเปิดบนถ้าเกิดยอนเปิดบนเนี่ยมันมันเก็บไม่ได้เพราะว่า damage มันเบามันเป็น fix damage เนาะ ส่วนยอนอีกทีมเนี่ยหลบดีเหลือเกินนะคืออยากได้ skill หลบแบบยอนอีกทีมอะโอ้หลบไม่ได้แล้วอ๋อคือยอนอีกทีมน่ะหลบถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเมื่อกี้มันหลบสองครั้งติดเลยมั้งมันหลบดีมากนะ รอบนี้มาดูว่ามันจะหลบอีกครั้งไหมมันหลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งเขาเนี่ยเหมือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งเรานี่เหมือน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือยอนผมเนี่ยแทบไม่หลบเลยถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเนี่ยเจอไอ้ skill สามเป้าล็อกไอ้ล็อก damage สูงสุดของทีมมาเมื่อไหร่เนี่ยมันโดนทุกดอกเลยนะมันมันหลบไม่ได้เลยนะครับคือเป็นอะไรที่เซ็งมากกับเมื่อกี้ที่กลับไปดูยอนอีกทีมมันหลบสองครั้งติดซึ่งแบบ ทำไมทำไมดวงเรามันไม่เท่ากัน <laughs> เออเดี๋ยวมาดูเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราเล่นมาเร็วมากๆเลยนะแป๊บๆก็จะยี่สิบนาทีแล้วนะ เพื่อไม่คลิปมันยาวไปเนาะ โรซี่เปิด skill ตัวล่างตอนเกมแรกๆเนี่ยไม่ค่อยสวยนะ ที่จริงโรซี่มันดีมากขึ้นนะครับคือรู้สึกว่ามัน heal แรงขึ้นประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยก็สามารถช่วยให้แบบทีมมีชีวิตอยู่ต่อได้บางทีนะคือถ้าเกิดโรซี่เปิด heal ในจังหวะสวยๆเนี่ยคือไอ้ skill ล่างโรซี่สามารถช่วยเหลือทีมได้นะ ส่วนยอนขีดล่างไปก่อนนี้สวยครับ เกมนี้ชนะแล้ว ยอนขีดล่าง Awake ติดเนี่ยคือจบแล้วนะครับ เพราะว่ายอนมันมีการของรักมันมีลดเกรดด้วยไง ถ้าเกิดมันเปิดบนแล้ว Awake ก็ก็ดี แต่ถามว่าอันไหนดีที่สุดก็ต้องเป็นล่างแล้ว Awake นะครับ เพราะว่า skill ล่างมันแรง fix damage สองหมื่นห้าพันเนี่ยไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเทียบกับ skill ล่างเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าเป็นแสนนะครับ แล้วก็ Awake ไปหกแสนโอ้โหเอาเรื่องนะครับ
แห่งนรกภูมิเอ๋ยข้าจะนำทาง
โรซี่ทีมยังไม่ตายนะ แต่ก็น่าจะติดไฟเผาตายนะ ยกความดีความชอบให้มีเรียอีกแล้ว <laughs> คือมีเรียเราก็โต้ติดเผาไปเรื่อยๆนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ตอนนี้แนะนำเป็นได้สองแบบเลย เพราะว่าบัสแอนบอลมาเนี่ยก็มันก็เก่งขึ้นเพราะว่ามันมีการเพิ่ม damage นะครับ ส่วน armor เนี่ยตอนนี้ก็เจอ nerf ไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเกาะ สองหมื่น ไม่ติด ไอตัว buff ห้าเป้าไม่ติด คือ armor เนี่ยค่อนข้างโดน nerf นะครับ จากการไอผล buff ไม่ใช้งานเนาะ คือรู้สึกว่าเห็นมีคนพูดกันในกลุ่มนะครับว่าไอ้ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ armor ที่มันเป็นลด damage ห้าเป้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ทำงานไปด้วย หก turn นะทำให้ตอนนี้ใน arena บนๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นคนใส่ Buns and Bond มากขึ้นเพราะว่า อ่าถ้าเกิดมันถึกไม่ได้ก็ขอเป็น damage ละกันอารมณ์ประมาณนั้นนั่นแหละเนาะทำให้ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะสำหรับ Buns and Bond เนาะแต่ตัวที่ยังน่าสงสารอยู่ก็ยังเป็นน้องฮารินนะครับคืออยากเห็นคนใส่น้องฮารินมากๆแต่ก็ไม่มีใครใส่มาเนาะ สำหรับสถิติก็คือแพ้เกมแรกนะครับที่เหลือชนะหมดเหมือนเดิม แล้วก็มาสรุปท้ายคลิปกันก่อนเนาะคือ meta ในช่วงนี้เนี่ยผมพูดเลยว่ามีความสมดุลทางสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับทำให้ถ้าเกิดไปส่อง top ห้าสิบแต่ก่อนเนี่ยจะมี armor เกือบครบทุกทีมเลยแต่ตอนนี้เนี่ยมีบัสเซนบอลแล้วก็ armor คะทีมกันไปแล้วก็แล้วแต่คนเลยว่าคุณจะเล่นสาย damage หรือว่าคุณจะเล่นสายป้องกันนะครับอันนี้แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปจับจองทีมไปได้แม้แต่ทีมที่เป็น comp ต่างๆไม่ว่าจะเป็น comp เวท comp สมดุล comp ไฟเนี่ยคือตอนนี้ meta หลากหลายในการจัดมากๆคือแล้วแต่ความชอบแล้วก็ของเลเวลตัวละครที่มีกันเลยนะครับอันนี้จัดได้หลายทีมจริงๆผมไม่สามารถที่จะแบบมาบอกได้ว่าทีมไหนมันดีกว่ากันเนื่องจากถ้าเกิดไปส่อง top ห้าสิบดีๆเนี่ยมันจัดกันแทบทุก comp เลยขึ้นถ้าเกิดเราไปดูดีๆเนี่ย comp เวทมันอาจจะมีมากแต่ถามว่า comp อื่นเล่นได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เพื่อไม่คลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วกันเนาะผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ